ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมอยู่กับ Yamaha ฟีลาโน่ นะครับซึ่งในรถตระกูล Yamaha นั้นนะครับมักจะมีปัญหาท่อ ไอ ดี หลุดฉีกขาดเป็นประจำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha Mio ขึ้นมานั่นแหละนะครับ Mio Nouvo Fino Fiore ฟีลาโน่ นะครับมักจะมีปัญหา ท่อ ไอ ดี นะครับณตรงที่เป็นท่ออลูมิเนียมเชื่อมติดกันกับท่อยางนะครับ ท่อ ไอ ดี ที่เชื่อมติดกันกับท่อยางนะครับที่จะมาสวมเข้ากับตัวลิ้นเร่งนั้นนะครับ มักจะหลุดขาดนะครับอันเนื่องมาจากหนึ่งละนะครับเขาใช้เป็นน้ำยา ลักษณะประเภทกาว ในการประสานตัวยางให้เชื่อมติดกันกับตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วทีนี้นะครับด้วยน้ำหนักของตัวลิ้นเร่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆจะเห็นว่า ตัวลิ้นเร่งนั้นนะครับตัวลิ้นเร่งนั้นไม่มี อุปกรณ์มายึดแต่อย่างใดนะครับอาศัยการห้อยตัวหรือว่าการหิ้ว นะครับของท่อยางท่อ ไอ ดี เท่านั้นนะครับเวลาใช้งานไปโดนความร้อนบ้าง แรงสั่นสะเทือนบ้างนะครับจะทำให้ท่อ ไอ ดี นะครับณบริเวณที่เขาเชื่อมติดกันมากับอลูมิเนียมนะครับท่อยางที่เชื่อมติดกันมากับอลูมิเนียมจะมีอาการหลุดนะครับหลุดแล้วก็ฉีกขาดในที่สุดนะครับทีนี้ พอท่อ ไอ ดี ตัวนี้หลุดนะครับเพื่อนๆอ่า มันจะมีผลตามมาหลายอย่างเลยนะครับผลที่จะตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดูดฝุ่นดูดน้ำดูดดินดูดโคลนเข้าไปภายในตัวเครื่องทำให้ เครื่องยนต์ของเราหลวมสึกหรอได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่เวลาขาดเขาก็จะขาดออกลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ถ้าท่อ ไอ ดี ตัวนี้หลุดฉีกขาดนะครับจะทำให้รถของเรานะครับมีอาการ รอบเครื่องค้างนะครับมีอาการรอบเครื่องค้างคล้ายๆกับอาการคันเร่งค้างนะครับเพื่อนๆนะครับอาการก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับ อ่าพอรถมีอาการคันเร่งค้างนะครับก็จะมีอาการไฟโชว์ นะครับก็จะมีอาการไฟโชว์เตือนขึ้นมานะครับทำให้เราไขว้เขวนะครับบางทีนะครับการที่ไฟโชว์นะครับไฟโชว์ขึ้นมานะครับอาจจะเกิดจากท่อ ไอ ดี ตรงนี้นะครับมักจะมีอาการขาดหลุดหลวมนะครับเป็นประจำเลยในตระกูลของ Yamaha นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการแก้ไขปัญหาท่อ ไอ ดี ตรงนี้นะครับนี่ตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับที่มันฉีกขาดนะครับอ่าเพื่อนๆหลายๆท่านพี่น้องหลายๆคนนะครับเพื่อนอ่าก็บอกว่า ขัดล้างขัดทำความสะอาดดีๆกาวร้อนหยอดแล้วก็ประกอบกับได้เลยว่าซ่านพี่น้องนะครับแต่ไม่ละนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหาแบบถาวรนะครับในการแก้ไขปัญหาแบบถาวรของเรานี้นะครับจะสามารถช่วยเซฟ นะครับค่าท่อ ไอ ดี ไป สี่ถึงห้าร้อย หรือ เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าราคาท่อไอดีตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าถ้าเราแก้ไข นะครับ เราจะลงทุนอ่าร้อยกว่าบาทเองนะครับ แล้วก็จะเป็นงานที่ถาวรมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเอานะครับอันดับแรกนะครับ เราก็วัดท่อ ไอ ดี นะครับ วัดท่อ ไอ ดี ก่อนเด้อพี่น้องนะครับ อ่าทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังกันก่อนนะ ท่อ ไอ ดี ที่เป็นยางนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ที่ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆเอานะครับ ในฝั่งด้านหลังก็จะโตกว่านะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับ ในเมื่อด้านหลังอยู่ที่ สี่สิบสี่มิลลิเมตร สามสิบหก กับ สี่สิบสี่ นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ความโตมันแตกต่างกันนะครับ ด้านหน้า สามสิบหก ด้านหลัง สี่สิบสี่ นะครับสำหรับท่อยางตัวนี้ นะครับ ทีนี้นะครับอ่าเราก็ไปหาท่อยางมาก่อนนะครับ ผมมีท่อยางอยู่ท่อหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นของรถเก๋งนะไอ้ท่อเล็กนี่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมวัดความโตของท่อน้ำของรถยนต์กันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะหาวิธีการดัดแปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะดัดแปลงไปยังไงนะครับ เราได้ท่อน้ำมานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันท่อน้ำนะครับ ที่ผมได้มาก็อยู่ที่ สามสิบหก เท่ากันเลยนะครับ กับด้านหน้าของ ท่อ ไอ ดี นะครับ ด้านหน้าท่อ ไอ ดี สามสิบหก นะครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้ก็เท่ากันเลย สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะครับอาอาจจะแตกต่างกันประมาณครึ่งมิลนะครับ ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าท่อยางเรามันยืดมันหดตัวได้ นะครับอ่ะนะครับ แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ด้านหลังทีนี้นะครับในเมื่อเราได้ด้านหน้าของท่อ ไอ ดี นะครับ ที่มีขนาดเท่ากันแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าด้านหน้าเราสวมเข้ากับลิ้นเร่งได้แล้วนะครับ ที่เหลือฝั่งทางด้านหลังนะครับ ฝั่งทางด้านหลังเราจะต้องมาหาวิธีนะครับ ที่เราจะสวมท่อ ไอ ดี เข้าท่อท่อยางนะครับ เข้ากับท่อ ไอ ดี ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เราต้องมาหาวิธีการใส่การประกอบนะครับ มาดูซิว่านะครับ ในเคสนี้เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ในเมื่อหน้าแปลนนะครับมันโตนะครับ เราก็มาวัดตรง ท่อ ไอ ดี เลยนะครับ ถ้าเรามาวัดตรงท่อ ไอ ดี นะครับ อ่ามาวัดตรงท่อ ไอ ดี ก็อยู่ที่ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ อ่าท่อ ไอ ดี อยู่ที่ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับสำหรับ ท่อ ไอ ดี ที่เป็นอลูมิเนียมนี่ถ้าเราวัดตรงนี้นะครับ สามสิบหก มิลซ้ำกันเลยนะครับ อ่าสามสิบหก มิลซ้ำกันท่อกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าท่อ ไอ ดี ของเรามีขนาด สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับอ่าตรงหน้าแปลนเดิมนะครับ ตรงหน้าแปลนเดิมนะครับ มันโตใช่ไหม ในเมื่อมันโตเราก็ทำหน้าแปลนให้มันเล็กลงสิครับเพื่อนๆใช่ไหมแม่นบ่นะครับ นี่เราจะเกียร์ออกนะครับ มันจะมีบ่าอยู่นะครับ เราจะเกียร์มาเสมอบ่าบ่าเล็กนะครับอ่าเราจะเกียร์ลงมาให้เสมอบ่าเล็กนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองชั้นอยู่บ่าบ่าที่เขากลึงมานะครับ ที่เขาหล่อมานะครับ เราจะเกียร์ตัวแป้นใหญ่ออกนะครับอ่ามาดูซิว่าถ้าผมเกียร์แป้นใหญ่ออกแล้ว ผมจะสามารถนะครับอ่าแก้ไขปัญหาหรือว่า ดี ไอ วาย งานชิ้นนี้ออกมาได้จริงไหมนะครับ ได้ผลได้ใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับอ่าหลังจากที่ผมได้ทำการเกียร์หน้าแปลนออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นมนๆตัวเล็กลงนะครับ หน้าแปลนก็จะเล็กลงนะครับ นี่นะครับ พอเราเจียร์หน้าแปลนเล็กลงแล้วนะครับ นั่นหมายความว่านะครับท่อ ไอ ดี นะครับ ทั้งทางเข้าทางออกนะครับ ทั้งก้นก้นลิ้นเร่งนะครับ ก็จะเท่ากันเลยอยู่ที่ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราเกียร์ออกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราก็นะครับตัดท่อ ไอ ดี มาแล้วก็สวมนะครับ เอาท่ออ่าไม่ใช่ท่อ ไอ ดี ท่อน้ำของรถยนต์นะครับ ท่อน้ำหรือว่าท่อหม้อน้ำของรถยนต์เอามาสวมนะครับ ท่อที่มีขนาด สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ เอามาสวมแล้วก็ใช้แคมรัดหรือว่าใช้เหล็กรัดนะครับ รัดให้แน่นนะครับ ก็อ่าเป็นอันใช้ได้นะครับ แต่ว่าการใส่ตรงนี้อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องทำการทาจระบีสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบเข้าไปเอาวัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าผมเกียร์ลงเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับ ผมได้ทำการเกียร์ลงเหลือ สามสิบแปดมิลลิเมตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หน้าแปลนตรงนี้นะครับ จากหน้าแปลนโตๆหน้าแปลนเดิมนะครับ หน้าแปลนเดิมนะครับ สี่สิบสี่มิลเกียร์ลงเหลือ สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราก็มาตัดท่อ ไอ ดี นะครับ อาจจะอ่าตัดยาวกว่าของเดิมสักนิดนึงนะครับ อาจจะตัดยาวกว่าของเดิมสักนิดนึงนะครับ ก็นะครับ เพราะว่าเราจะสวมเข้ามาลึกๆเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการสวมนะครับ อย่าลืมว่าท่อยางของรถยนต์นะครับ อย่าลืมคำว่าท่อยางนะครับ มันสามารถยืดตัวได้นะครับ ท่อ สามสิบหก สามารถยืดตัวใส่ สามสิบแปด ได้นะครับ ฟิตดีนะครับ ถ้ามันยิ่งฟิตเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่จะรั่วมันก็ลดน้อยลงไปเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้อ่าเป็นเข็มขัดรัดนะครับ เข็มขัดรัดหรือว่าลวดรัดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับอ่าส่วนที่เหลือนะครับ เราก็ต้องเหลือนะครับ ความยาวนะครับ เหลือความยาวที่จะไปสวมเข้านะครับ ชุดลิ้นเร่งนะครับอ่าเราก็ต้องวัดเผื่อด้วยนะครับ ให้โผล่เข้าไปสวมเรือนลิ้นเร่งได้นะครับ เอานะครับ หลังจากที่เราทำการดัดแปลงไปแล้วนะครับ เราก็มาดูผลงานของเราก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใช้แคมรัดนะครับ รัดหัวรัดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้ อ่ามีจุดรั่วแล้วก็ไม่ให้มันดิ้นแล้วก็ไม่ให้มันหลุดนะครับอย่าลืมว่าท่อน้ำของรถยนต์เป็นท่อที่ทนต่อการกัดกร่อนและก็ทนต่อความร้อนเป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเอาอาจจะต้องลงทุนไปซื้อท่อ ไอ ดี อ่าท่อน้ำของรถยนต์สักนิดนึงนะครับท่อตัวหนึ่งอาจจะอยู่ที่ราวๆร้อยกว่าบาทนะครับเราก็มาเจียแต่งเอานะครับดีกว่าไปเสียเงิน หกเจ็ดร้อยนะครับมันไม่คุ้มเสียเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับท่อ ไอ ดี ยามาฮ่าที่มักจะมีปัญหานะครับอ่ะนะครับที่ผมพูดค้างไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ปัญหาของท่อ ไอ ดี ตรงนี้จะฉีกขาดนะครับอ่ามันจะทำให้รอบเครื่องของเราค้างนะครับรอบเครื่องสูงนะครับการที่รอบเครื่องสูงหรือว่าต่ำเกินไปจะมีอาการไฟ นะครับไฟที่เรือนไมล์หรือว่าไฟ engine เครื่องนะครับโชว์ค้างอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆการที่ไฟ engine เครื่องนะครับโชว์ค้างอยู่ตลอดเวลานะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับอ่าถ้าไฟ engine มันค้างอ่าค้างแช่อยู่นะครับมันจะเป็นนะครับมันจะเป็นในช่วงเครื่องเย็นนะครับพอเครื่องร้อนมาปั๊บรอบเครื่อง ตกลงนะครับรอบเครื่องลงมาอยู่ในสภาวะปกติไฟก็จะดับนะครับแล้วก็มันก็จะโชว์อีกกรณีหนึ่งก็คือ อ่ารอบเครื่องที่ต่ำเกินไปนะครับไฟ engine ก็จะโชว์ค้างขึ้นมานะครับเป็นสัญญาณเตือนนะครับเกี่ยวกับอาการของเรือนลิ้นเร่งนะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับว่าสัญญาณโชว์นะครับของ อ่าเรียกว่า เอ เอส ซี วี ก็แล้วกันนะครับ อ่าเรียกชื่อจำชื่อก็ไม่ได้เลยสินะครับ A น่าจะอ่า ไอ เอ เอส ซี วี หรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ปรับตั้งรอบเดินเบาของเครื่องยนต์และก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนโช้คไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าถ้าไฟโชว์ขึ้นมาปั๊บแล้วก็รอบเครื่องตกลงมารอบเครื่องนิ่งไฟก็จะดับนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ